สู้ไม่ไหว ดาราสาวดีกรีคุณหมอ น้ำตานองตัดสินใจยื่นลาออกจากราชการแล้ว เป็นอีกดาราสาวที่หลายๆคนชื่นชอบค่ะ สำหรับปุยเมฆหรือแพทย์หญิงนภสร วีระยุทธวิไล นักร้องและนักแสดงสาวชื่อดัง ที่ไม่ว่าจะเป็นงานในวงการบันเทิง หรือการทำงานในบทบาทของคุณหมอ ก็ทำได้ดีเยี่ยมไม่แพ้ใครเลยล่ะค่ะ แต่ล่าสุดเธอก็เพิ่งออกมาเปิดเผยว่า ตอนนี้ได้ตัดสินใจยื่นใบลาออกจากโรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่งแล้ว โดยล่าสุดเมื่อวันที่ 3 มิถุนายน 2566 ปุยเมฆได้โพสต์ภาพผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัว เป็นภาพถ่ายเอกสารแบบหนังสือขอลาออกจากราชการลูกจ้างชั่วคราว พร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่า เห็นช่วงนี้กระแสข่าว intern ลาออกจากระบบกันเยอะ ขอพูดในฐานะคนที่เพิ่งตัดสินใจลาออกมาละกัน งานในระบบหนักจริง แต่ถามว่าอยู่ในระดับทนได้ไหม ทนได้ไม่ตาย แต่ใกล้ตาย เสียทั้งสุขภาพกายและสุขภาพจิต วินาทีที่ตัดสินใจลาออก คืออยู่เวรทั้งคืน มาลาวเช้าต่อ ชาร์จกองตรงหน้าเกือบ 40 คนไข้นอนล้นวอร์ด เสริมเตียงไปถึงหน้าลิฟต์ภาพดูหดหู่มาก แถมเหนื่อยและง่วง เราคนเดียวทั้งสาย staff มา 10 โมง เดินมาถาม น้องยังราวไม่เสร็จหรอ ต้องเร็วกว่านี้นะ วินาทีนั้นตัดสินใจเลย ด็อบบี้ขอลา คือเข้าใจว่างานมันเยอะ หนักทั้ง intern และ staff แหละ staff เองก็ไม่ไหว ลาออกก็เยอะ และมันดูไม่มีทางออกให้กับปัญหานี้เลย โรงพยาบาลไม่มีแนวโน้มจ้างคนเพิ่ม ลดลงทุกปี บอกกระทรวงลดงบ คนทำงานหาหน้าที่กันจนไม่รู้จะหายังไง เหมือนอยู่เป็นแรงงานทาสไปเรื่อยๆ ไม่มีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ อันนี้ตลกมาก ตอนนั้นรู้สึกอยู่ในจุดอ่อนแอสุดๆ จนต้องเซลฟี่เก็บไว้ รูปแรกงานเยอะจนท้อ น้ำตาไหลอยู่หน้าคอม ตอนดูแลคนไข้ ไม่อยากให้คนเห็นว่าร้อง อายเขา เลยหลบมาร้องในห้องน้ำหลังวอร์ด ส่วนรูป2 โมเมนต์ในทุกเช้า ถามตัวเองสู้ 6 ปีเพื่อมาเจอสิ่งนี้หรอ จึงเกิดภาพหนูนิดไม่อยากไปทำงาน ถือว่าแชร์ให้ฟังละกัน มันก็มีทั้งคนที่ทนได้กับทนไม่ได้ เราไม่ชอบการพักผ่อนน้อยแล้วมาทำงาน รู้สึกตัวเองจะทำงานได้ไม่มีประสิทธิภาพที่ดีเท่าที่ควร ก็คิดว่าถอยดีกว่า ไปหางานที่เหมาะกับเราข้างนอกทำดีกว่า ไม่เป็นข้าราชการก็ไม่ตายแก สู้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ